สวัสดี เพื่อน พี่ร็อคนะครับ จะมา เนี่ย ทำต้นกระท่อม ทำกิ่งกระท่อม พวกนี้เรา เสียบกิ่งนะครับเสียบกิ่งเรายังไม่พูดนะครับ ยังไม่พูด มันจะหลายอย่าง วันนี้เราเอามา ชำกิ่งใส่ดิน นะครับ กล้องลองซูมมาตรงนี้ก่อน อันนี้คือ ต้นที่เรา ต่อกิ่งนะครับต่อกิ่งกับต้น กระทุ่ม หรือต้นหมักทมมันห้องครับ แต่วันนี้เราจะมา ทำอย่างเงี้ย ครับ ชำกิ่งไม่ต้องต่อใส่ ต้นอะไร นะครับ ทำใส่ดินนี่แหละข้างอันแรกเราก็ปาดขวดก่อน ขวดขนาดนี้ ปาดประมาณครึ่งนะครับ ผิดถูกยังไม่รู้นะครับขออภัยท่านที่เก่งกว่าผมผมยังมือใหม่อยู่ นะครับเอาดินเข้าไป ดินผมซื้อดินถุงละ20 บาทมากับมาผสมกับดินเหนียว ตาม สระน้ำ คูสระน้ำนะครับ คู่สา แล้วก็ใส่ลงไป ประมาณนี้ แต่เราจะตอกดินลงไปอีกนะครับ แล้วก็เอากิ่งลงไป กิ่งพวกนี้เป็นกิ่งที่เราทำน้ำยาไว้นะครับ นะครับเป็นน้ำยาเร่งรากนะครับ นี่อย่างนี้มันมีขาวๆแล้ว ก็แสดงว่าเราชำลงดินได้ ครับ นี่อย่างเงี้ย ปุ่มขาวๆนี่คือรากกำลังจะงอกนะครับ อันนี้ใส่ผิดทาง อันนี้ยัง ไม่มี ปุ่มขาวๆเราก็ยัง เราก็อย่าพึ่งไป ชำ นี่เราก็ชำอย่างนี้นะครับ เสียบลงไปเลย ขวดหนึ่งก็ใส่ได้ 4-5 ต้นแล้วครับแต่อันนี้มันใหญ่มันมี2ก้านเราใส่แค่ 2-3 ต้นพอ นี่ เป็นปุ่มอย่างเงี้ยสวยครับ หัดทำนะครับเนี่ยไม่ใช่ทำมาแล้วได้ผลหรอก เพื่อนแนะนำมา ลูกพี่แนะนำมาให้ทำนะครับ เพราะว่าเราหาต้นตอ อย่างนี้ ที่มันเป็นตอ มา ปักมันหายากเราก็ใช้วิธีนี้ลองดู ปักแล้ว3ต้นนะครับ 4ต้นก็ได้ ประหยัดขวด แล้วก็ตำดิน นี่ ตัดไก่ โอ้ใหญ่ไป มือ ให้แน่นเลยนะครับดิน ให้แน่นแน่น เน้นลงแน่นๆ เช็คดูว่าแน่นไม่แน่นนะครับ แน่น รดน้ำไหมไม่ต้องรดเพราะว่าเรา ดินเราจะชุ่มอยู่แล้ว นะครับไม่ต้องรดน้ำ เข้าไป ดินไม่ต้องเปียกมากนะครับแค่พอชุ่ม นี่ ปิดแล้ว ก็ ใช้เทปนะครับ เทป PCD เถื่อน ติดไปเลย โอ้ย เดี๋ยวนะครับ ไม่ค่อยถนัดเอาใหม่ ติดให้สนิทเลยนะครับไม่ให้มีอากาศว่างั้นเถอะ ให้มันเป็น ไม่ให้มีอากาศออกไม่ให้มีอากาศเข้านะครับ ทิ้งไว้อย่างนี้ประมาณ12 วัน หรือมากกว่านั้น จนกว่าเราจะเห็นรากที่มันให้มันงอกออกมา ขาวๆเต็ม เนี่ยก็ค่อยนำไปปลูก ลงบ่อลงหลุมนะครับ อันนี้นะครับ ออกซูมเข้ามาเลยครับ แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะความยาว วิดีโอมันจะหลายมันจะ โคตรยาก ทำหน้ามา สวัสดีครับ